สำบายดีสุภูทุกคนค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องคนเมืองขอนในต่างแดนนะคะ ตอนนี้กำลังว่าสิเอาปลาแดกมาต้มค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง ชัดๆเลยนะคะ ปลาแดกนี่ บ่ทันได้พอปีนะคะ พี่น้องก็ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วล่ะค่ะ พอดีปลาแดกที่ข่อยต้มไว้อั่นใส่ส้มตำใส่กับข้าวอันหมดนะคะ ข่อยก็เลยอั่นสิเอาปลาแดกมาต้มแล้วก็ปรุงรสนะคะข่อยต้มข่อยสิใส่ปลาแดกตัวนี้นะคะ แล้วข่อยก็ สิใส่ปลาแดกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องข่อยสิใส่ปลาแดกตัวนี้นำนะคะปลาแดกปลาแดกอันนี้นี่เป็นปลาแดกที่ข่อยเฮ็ดไว้ตอนที่ข่อยมาเที่ยว อันเทื่อแรกนะคะหมู่ของแฟนนะเขาไปตกปลาเขาเลยได้ปลาใหญ่มากนะคะ ก็เลยให้ข่อยมาข่อยเลยมาเฮ็ดปลาแดกไว้นะคะ พี่น้องปลาแดกนี่ก็ประมาณสามปีกว่าแล้วนะคะ ส่วนผสมที่ข่อยสิต้มใส่ปลาร้าก็มีสับปะรดนะคะ แล้วก็ข่อยสิใส่น้ำปลาลงไปนำนะคะ แล้วข่อยก็สิ ใส่เอ่อ น้ำตาลนะคะ แล้วข่อยก็สิใส่รสดีนะคะ แล้วข่อยขอต้มปลาแดกก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงมาคั่วจักหน่อยก่อนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ปลาร้าต่อไปนะคะ ตอนนี้ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ พี่น้อง แล้วข่อยสิใส่ปลาแดกอีกตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคนจักหน่อยค่ะ เพราะว่าข้างล่างเราเป็นน้ำตาลนะคะ เสียงลมค่ะพี่น้อง ลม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  <laughs> ตอนนี้ข่อยได้ผสมปลาแดกที่ข่อยเฮ็ดไว้เมื่อสามปีกว่าแล้วค่ะพี่น้องข่อยเฮ็ดไว้ตั้งโดนแล้ว เป็นปลาแดกอันที่เฮ็ดมาจากปลาใหญ่นะคะ พี่น้อง แต่ว่าปลาแดกอันที่ข่อยเฮ็ดไว้ปีที่แล้วนั้นเป็นปลาน้อยนะคะ ที่พี่น้องสังเกตว่า ในนี่อันที่เป็นนี่แหละพี่น้อง เป็นเม็ดดำๆนะคะ เป็นเครื่องเครื่องต้มปลาแดกที่แม่ข่อยเล่าอัน เราเฮ็ดมาให้นะคะเราเฮ็ดเรา เราให้ข่อยเอามานำนะคะข่อยก็มาผสมปลาแดกเนาะ อันนี้เป็นเปลือกสับปะรดเด้อค่ะเด้อข่อยเอาลงไปผสมตอนที่ข่อยเฮ็ดปลาแดกเอาผสมลงไปเพื่อให้ปลาร้าเขามีรสชาติกลมกล่อมเนาะ เดี๋ยวข่อยสิเติมน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้องข่อยรู้สึกว่าปลาแดกเขามีความเข้มข้นมากเลยเทิงปลาแดกใหม่เทิงปลาแดกเก่าผสมกันเนาะ ใส่สับปะรดลงไปเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ สำหรับปลาแดกสูตรของข่อยค่ะบ่มีสูตรตายตัวแล้วค่ะเฮ็ดเอาตามที่เฮาอั่นกินนี่แหละคันเฮามัก นัวเฮาก็ใส่นัวเฮามักเค็มเฮาก็ใส่เค็มเนาะใส่น้ำปลานะคะ ต้องฟ้าวต้มให้แล้วค่ะพี่น้อง เพราะตอนนี้เป็นเวลาทำงานของหลายๆคนนะคะ แต่มื้อนี้ข่อยหยุดงาน ข่อยเลยต้องฟ้าวต้มให้แล้วก่อนเขาเจ้าสิเลิกงาน <laughs> เพราะว่าเวลาเขาเจ้าเลิกงานมาหลายคนเขาเจ้าก็สิมาย่างออกกำลังกายแหน่ แล้วก็หลักๆคือพ่อปู่นี่แหละค่ะพี่น้อง นะคะ ลมไปทางเรือนเราค่ะตอนนี้ แฟนข่อยก็ไปทำงานเนาะ <laughs> นางบ่อยู่บ้าน ข่อยก็เลยถือโอกาสฟ้าวต้มนะคะ คือว่าล่ะค่ะพี่น้อง เขาก็บ่ได้ห้ามหรือว่าบ่ได้รังเกียจอิหยังดอก เขาก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าเราก็เกรงใจเนาะ เพราะว่าคำว่าคนแพ้หรือว่าคนบ่มักจั่งซี้เนาะพี่น้อง แพ้กลิ่นปลาแดก แพ้กลิ่นปลา ต่อไปข้อยสิใส่ เอ่อ ผง เอ่อ รสดีก่อนเด้อค่ะ นี่นะคะ ใส่ผงปรุงรสก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งสีปลาร้าเรานะ เป็นสีแบบคือจั่งปลาร้าแบบธรรมชาติเลยนะคะ ข้อยสิมีแนวหนึ่งมาใส่เพื่อปรับสีให้เขาสวยขึ้นนะคะ อันนี้ข้อยใส่ผงโกโก้ลงไปจักหน่อยนะคะ ใส่เพื่ออะไร ใส่เพื่อให้ปลาร้าของเรามีสีสวยนะคะ สูตรใส่ผงโกโก้นี้มีคนบอกมานะคะ เดี๋ยวต้มให้สุกแล้วค่อยก็สิรอให้เย็นแล้วค่อยสิกรองแล้วก็กรอกใส่ขวดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง และแล้วปลาร้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข่อยกรอกออกมาได้ทั้งหมดนะคะ สองขวด สองขวดแบบนี้ค่ะ ขวดละ ขวดละอัน เอ่อ ขนาดขวดก็เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นขวด อ่า ขวดน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็เป็นขวดเหล้านะคะ ที่แบบว่ากินเบิดแล้ว ใส่เบิดแล้วนะคะ ข่อยก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะ ด้วยน้ำร้อนนะคะ อ่า ก่อนข่อยจะเอามากรอกนะคะ นี่แหละ แล้วก็ได้ทั้งหมดประมาณนี้นะคะ นี่คือปลาร้าต้มกินเองนะคะ พี่น้องพี่น้องชีวิตต่างแดนค่ะ อยู่เมืองไทยข่อยก็ซื้อกินค่ะพี่น้อง ข่อยบ่ได้มาต้มกินอิหยังแบบนี้ดอกค่ะ ที่ข่อยหั่นลายนี่อยากให้พี่น้องเห็นสี อ่า ปลาร้าเฮาชัดๆนะคะ นี่ ปลาร้าต้มสุกนะคะ สไตล์คนเมืองขอนในต่างแดนนะคะ ปลาร้าข่อยก็เพิ่งเคยเฮ็ดตอนข่อยมาอยู่เมืองนอกนะคะ <laughs> คันถามว่าบ่มีหม้องให้ซื้อบ่หรือว่าบ่มีเงินซื้อติอิหยังซี้นะคะ พี่น้องก็คือมีค่ะหม้องซื้อก็มีเงินสิซื้อก็พอมีอยู่นะคะ แต่ว่าคือพอดีปีที่แล้วนะคะ มีน้องให้ปลามาเนาะข่อยก็เลยมาเฮ็ดนะคะ ก็ได้อีหลีนะคะ พี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่ง เนี่ย รสชาติก็ถือว่าโอเคนะคะ ตอนที่ข่อยกรอกใส่ขวดข่อยว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำนะคะ แต่ว่าแบตโทรศัพท์หมดนะคะ ก็เลยเอาไปชาร์จ เพิ่งเอาลงมาถ่ายคลิปตอนที่เสร็จแล้วให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะ จั่งใดก็ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ก็ดีนะคะ และที่ขาดบ่ได้คือขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่พี่น้องเสียสละเวลาเขียนเข้ามาพูดคุยทักทายให้กำลังใจ คนเมืองขอนในต่างแดนนะคะ และทุกๆกำลังใจที่ให้ข่อยมาข่อยก็สิกลับไปหาพี่น้องคือเก่าค่ะ อาจสิไปช้าแหน่กะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดงานไปนำ วันหยุดก็พยายามที่สิไล่ตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ เอ่อ ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องฮอดบ้านฮอดซองเลยนะคะ พร้อมทั้งไปมุงหลังคาปักตะไคร้ก็ว่าไปค่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะเด้อ รักษาสุขภาพค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ